เด็กๆเขาอาจจะไม่ได้สนุกกับเส้นทางที่ถูกเลือกให้ก็ได้นะครับ ในการเล่นกีฬา นะครับจำนวนมากเลยผู้ปกครองมักที่จะเป็นคนเลือกเส้นทางเหล่านี้ให้กับเด็กๆลูกของท่านผู้ปกครองท่านเล่นกีฬาเลือกเล่นกีฬาในสิ่งที่ท่านคิดว่าดีที่สุดแต่ท่านลืมอาจจะหลงลืมบางสิ่งบางอย่างไปนะครับว่านักกีฬานะเด็กๆคนนี้ฮะเขาอาจจะอยากเลือกเส้นทางของเขาเองก็ได้เลือกเส้นทางที่เขาได้ลองผิดลองถูกได้ลองเส้นทางชีวิตที่เขาต้องเติบโตไปก็ได้นะครับ นักกีฬาจำนวนมากที่ผมพบเนี่ยพบว่า เขา ถูกเลือกให้เล่นกีฬาชนิดนั้นเมื่อ ตอนเด็กๆนะครับเขาก็เล่นได้เล่นดีเพราะเราได้ฝึกเยอะครับผู้ปกครองมีเวลาพาไปแข่งพาไป ซ้อมได้ฝึกเยอะได้แข่งเยอะแล้วก็ดีขึ้นอย่างทันตากราฟมันจะพุ่งขึ้นปี๊ดอย่างนี้เลยครับแต่ถึงจุดช่วงหนึ่งนะครับเด็กๆเหล่านี้ครับพอเล่นกีฬาไปแล้วเจอความกดดันว่าเมื่อก่อนก็ทำได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ละ นั่นแหละครับมันทำให้นักกีฬาเหล่านี้ฮะเริ่มกลับมาคิดว่า ฉันเหมาะกับกีฬาชนิดนี้หรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่เจอและเมื่อนักกีฬาตั้งคำถามเหล่านี้เมื่อไหร่และแข่งขันยิ่งแข่งขันไปเจอคนเก่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นักกีฬาเหล่านี้ก็เริ่มที่จะ give up ออกจากเส้นทางตัวเองนะครับดังนั้นตรงนี้เองครับที่อยากจะ บอกก็คือว่าผู้ปกครองครับที่ฟังอยู่วันนี้นะฮะท่านลองดูนะครับว่าสิ่งที่ท่านเลือกเนี่ยเป็นไปตามที่เด็กเขาได้ทำหรือเปล่าสิ่งที่เด็กชอบหรือเปล่าและสำคัญยิ่งกว่านั้นอีกอันนึงฮะ เวลาสอนให้เขาเล่นกีฬาสอนแล้วก็พาเขาไปเล่นนะฮะ ให้เขาลองผิดลองถูกครับให้เขาเรียนรู้ถูกและผิดในการเล่นเขาจะได้แก้ปัญหาได้เมื่อเจอสิ่งที่มันไม่ใช่ผิดพลาดแล้วเขาจะได้แก้ได้นั่นคือการลองถูกลองผิดแต่ถ้าท่านให้เขาลองถูกอย่างเดียวแล้วนักกีฬาเด็กๆเหล่านี้เขาจะเจอแต่สิ่งที่ถูกแล้วเขาจะไม่รู้ว่าผิดต้องแก้อย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้เองครับ ผมมักที่จะไปเจอเด็กๆที่อยู่วิ่งตามทุ่งนาวิ่งตามสถานที่ต่างๆนะครับเด็กเอาใช้ว่า ไกลตัวเมืองนี่ดีกว่านะฮะ เด็กเหล่านี้ฮะมักที่จะมีวิธีการในการแก้ปัญหาได้ดีมากนะครับจัดการปัญหาได้ดีแก้ปัญหาได้ดีนะครับหาอาหารได้ทำทุกอย่างได้นั่นคือสิ่งที่อยากให้ลองผิดลองถูกครับเพราะชีวิตนี้ฮะเด็กๆเขาต้องใช้ชีวิตต่อไปนะครับบนเส้นทางเหล่านี้ถ้าเราให้เขาเรียนรู้อย่างนี้แล้วเขาอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้และเขาก็จะไม่สนุกกับเส้นทางดีไม่ดีเขาอาจจะทุกข์ทรมานกับเส้นทางที่เราเลือกให้ก็เป็นไปได้นะครับหากคลิปนี้มีกดประโยชน์หากฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมด้วยนะครับกับหนูสปอร์ตไซโคนะครับผมสวัสดีครับ